พี่ใหญ่ โทษทีฉันมาสายไปหน่อย นึกว่าพี่จะไปรอหน้าประตู
เฮ้อที่เฮงซวยแบบนั้นแค่วิเดียวฉันก็ไม่อยากอยู่
โอ้ได้อยู่แล้วสิได้อยู่แล้ว
ในที่สุดก็ไม่ต้องคุยกับนายผ่านกระจกอีกต่อไปแล้ว
นี่ระยะห่างก็เท่ากับศูนย์เอาไปสิบไลเลย <laughs>
<laughs>
ยินดีด้วยกับอิสรภาพ
เฮ้ยคิดไม่ถึงว่าอิสรภาพจะได้มาเร็วขึ้นตั้งสิบปี
<laughs>
คุณครับตอนนี้สูบบุหรี่ไม่ได้นะครับ
ทำงานที่ไหนเนี่ยรัฐบาลเรียกชน
กรมยาสูบ ตามกฎหมายแล้วในสวนสาธารณะห้ามสูบบุหรี่ผู้ทำผิดกฎมีโทษตามกฎหมายคุณครับขอดูบัตรประจำตัวหน่อย
บัตรประจำตัวอะไรฮะกฎบ้าอะไรทำไมสูบไม่ได้
เดี๋ยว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 
ในคุกยังสูบได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับขอโทษพี่ใหญ่ผมเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกเลยยังไม่เข้าใจกฎเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เขาฟังเองนะครับ <laughs> พี่ใหญ่ตรงนี้มันป้ายรถเมล์ตอนนี้กฎหมายบอกว่าห้ามสูบเราไปสูบทางนั้นกันดีกว่านะพี่นะ
นายน่ะละบ้า
โทษทีนะครับโทษนะครับก็เพิ่งมาจากเมืองนอกครับ
ไม่เป็นไร อ่ะหน่อย
รสชาติดี
โอ้ยขออีกซืดนะโอ้ยดีดีดี
วุ่นวายจริงๆสูบบุหรี่ยังมีกฎหนักกว่าในคุกอีก
นี่อย่าพูดแบบนี้ติดคุกไม่ดีหรอกออกมาน่ะดีแล้วพี่ใหญ่
เฮ้ยไม่มีเหตุผลเลยซื้อบุหรี่ต้องจ่ายภาษีห้ามคนขายสิ
นี่เขาพูดถูกเพลงเลย
ประหลาดจริงๆ
เยอะ ว่ายตายละ
หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญ
บ
โอ้ย
โอ้ แม่นมากเลย
มันมากมันมากเออ
มาในที่กดหมดเลย มาต้องปรับเลย
เหมือนให้อาหารแพนด้าให้ละเอียดก่อนกลืน
พี่ใหญ่ ฉันช่วยพี่ เซฟไปหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญ
นายไปหัดทำเรื่องแบบนี้ตอนไหนเนี่ย
ก็โอเค
ยังไม่คายออกมาอีก
เมื่อกี้ตอนพูดมาระวังเผลอเกินไปแล้ว
เฮ้ย ไปเถอะ
想爭奪獲勝，連場硬拼的險惡處境，日後就等天地做證，毫無懼。